เลยเหรอเดี๋ยวดิ เอาใหม่เอาใหม่ทำอะไรอ่ะไม่ได้ทำ เฮ้ยพี่เปาวันนี้เราทำอะไรกันดีอะ
รู้แล้ว
หรือ
นี้พี่ไปเบิกกุญแจมาในโชว์รูมเราเนี่ยมีรถ test drive กี่คันและมีรุ่นไหนบ้าง
ใช่
นะคะเผื่อเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็มีลูกค้า request เข้ามาค่ะว่าอยากจะให้เราพาไปชมรถ test drive หรือรถสวยๆกันเนาะเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ
เราก็มาพร้อมกับกล่องรถ demo ของโชว์รูมแล้วค่ะ นี่ มีรถทุกคันเลยให้เลือกสรรปะเดี๋ยวเราไปชมรถคันแรกกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามีรุ่นไหนยังไงบ้าง นะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเปิดกลุ่มค่ะของรถ test drive ที่เบนซ์ BKK กาญจนาภิเษกนะคะ
คันนี้จะเป็น GLA 200 นะคะ รถ ตัวจิ๋วของเรา
ใช่รถคันนี้จะเป็นรถตระกูล
ไซส์มินิ
compact car ค่ะ compact car ที่เป็น 5 ประตูนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจของมันนี่ อ่ะเดี๋ยวแพรจะปลดล็อกแล้วนะ นี่ ภายในของมันก็ จะเป็น ภายในอ่ะจะเป็นสีเดียวเลยนะ จะเป็นสีเนื้อ เบาะหนังสีเนื้อ แต่ว่าก็จะมีแซมแซมดำนิดหน่อย แล้วก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นของลำโพงเซเม
อันนี้จะเป็นภายในนะคะ จะเป็นสีเนื้อ เป็นสีเบจ อันนี้จะเป็นไฟท้ายแพลชอบมากเลยตรงไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบเม็ดคริสตัลริบระยับนะคะ สวย ส่วนตัวถัดมาของเรา
ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว
S560e ตัว Plug-in ค่ะ AMG นะคะ ตัวนี้ หล่อดุดันแล้วก็ สวย
ได้
เน้นความหรูหราเป็นหลักเลยคันนี้
ภายในก็เป็น ใช่เลยค่ะนี่อ่ะเดี๋ยวเรา
ภายในก็จะเป็นหนัง Nappa Leather นะคะ ตัวนี้ลายก็จะเป็นลายแบบเบาะหนัง Diamond Cut สวยมาก พวงมาลัยก็จะหุ้มหนังพร้อมกับคอนโซลหุ้มหนัง นะคะ จะเป็นลายไม้สีดำเงาสวยเลย แล้วก็ชอบ S-Class อีกตรงนึงค่ะ ตัวจุดเด่นของเขาจะเป็นตัวโหมด Energizing Comfort Control นะคะ ซึ่งเบาะหลังเนี่ยก็คือสามารถมีเป็นเบาะนวดพร้อมกับ ที่นั่งนะคะ ที่สามารถมีเสียงเพลงแล้วก็คือเป็นระบบ Energizing Comfort Control เนี่ยคือจะเป็นระบบที่มีพร้อมกับเบาะนวดเสียงเพลงแล้วก็น้ำหอมทำงานพร้อมๆกันนะคะ เพื่อที่จะให้คนผู้นั่งเนี่ยได้ ความรู้สึกสะดวกสบายผ่อนคลายนะคะ ตัวถัดมาเป็นตัวอะไรคะน้องแพลว
จะเป็น CLS 300 นี่นะคะ AMG ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมาในรูปโฉมใหม่ที่ไม่เหมือนเป็นรถเบนซ์เลยนะ ก็คือจะมาในไฟหน้าที่แบบโฉบเฉี่ยว เป็น multi-beam LED เลยตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กระจังหน้า diamond beam ด้วย
ใช่ ตัวนี้เป็นสุดหล่อของเราเลย
ใช่ เป็นรถแบบ เท่ๆโฉบเฉี่ยวคือ เบนซ์ไม่ค่อยทำสไตล์นี้ออกมานะพี่เป่า ก็คือจะมีตัวเนี้ยเนี่ยแหละที่แบบ
ฉีกแนวเลยเป็นเจนใหม่ค่ะ
ใช่ นี่ค่ะ
เป็นไฟหน้าจะเป็นเหมือนฉลาม
ใช
เนาะ
่
ส่วนภายในเนี่ยก็ เป็นหน้าจอ wide screen นะคะ คล้ายๆ S-Class เมื่อกี้นี้เลย แต่ว่าลายไม้เนี่ยจะเป็นลายไม้สีเทาเนาะ เน้นความหรูหราแล้วก็กึ่งสปอร์ต ลำโพงก็จะเป็นลำโพง Burmester
แล้วก็มาด้วยกระจกแบบไร้ขอบเลย
ทรง เนาะจะเป็นกระจกแบบสไตล์รถคูเป้นะคะ
ที่แบบ
แต่ตัวนี้จะเป็นรถคูเป้4ประตู ซึ่งตัว
ใช่
gen เนี้ยเนี่ยที่นั่งเบาะหลังเนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นที่นั่งสามารถนั่งได้5ที่นั่งและไม่เหมือนตัว gen อื่นๆเนาะที่จะเป็นช่องปกติแล้วจะมีช่องเก็บ วางแก้วน้ำตรงกลางตรงนี้ แต่ตัวนี้เขาเปลี่ยนแล้ว แล้วก็เบาะก็ยังเป็นเบาะหนัง Nappa Leather เหมือนเดิมนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นลายคนละทรงกับ S-Class
มาค่ะ มาถึงตัวต่อมาจาก
น้องคนเล็กอีกคนนึงนะคะของ
Plug-in Hybrid ค่ะ
โชว์รูมก็จะเป็นตัว C300e Plug-in Hybrid นะคะ ตัวนี้แม็กสวยงาม ข้างด้านข้างจะเขียนว่า EQ Power นะคะ ตัวนี้แสดงให้เห็นถึง Generation ที่ 3 ของตัวรถ Plug-in Hybrid นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว MBUX แล้ว หน้าจอ จะเพิ่มขึ้นค่ะ จากเดิมเป็นตัวนี้เป็นตัว Facelift เพิ่มขึ้นจากเดิมจาก 7 นิ้วเป็น 10 นิ้ว นี่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ มันก็จะไม่มีไอตัว
ใช
ประตูเปิดแบบ
่
Keyless Go เนาะ
Keyless
ตัวนี้
ค่ะ
ต่อมาค่ะ
E 200 Coupe ค่ะ ตัวนี้ เน้นความหรูหราสปอร์ตเย้ายวนเนาะ ดูโออาสวยงาม มีลาย curve ลายเว้าแพลชอบมากคันนี้รุ่นนี้เลย
ส่วนภายในก็จะเป็นหน้าจอแบบหน้าจอเดียวไปแล้วนะคะ ตัวนี้นี่ภายใน
ภายในก็จะมีเบาะโทน two-tone นะคะ จะเป็นเบาะ สี two-tone
สีดำสลับแดง
ใช่ค่ะ เป็นดำสลับแดงเฉพาะในรถสีขาวกับสีดำ นะคะ นี่หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ wide screen ลักษณะภายในจะค่อนข้างคล้ายกับตัว CLS เนาะ แต่ว่าลายไม้แล้วก็ทรงลายคอนโซลเนี่ยจะต่างกันเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย ส่วนพวงมาลัยเนี่ยก็เหมือนกันหน้าจอเหมือนกัน มีลำโพง Burmester แต่ว่าจะเป็นคนละแบบทรงกันเนาะ ค่ะ ส่วน Max ก็จะเป็น Max แบบ 5 ก้านคู่ นะคะ ชอบแม็กลายนี้มาก
ใช่
สวยงาม
แต่ภายในตัวเนี้ยนั่งได้4คนเลยนะ4คนแบบไม่อึดอัดเลย เพราะว่าให้มาแบบภายในใหญ่มากตัวนี้นะ
ใช่ ตัวด้านหลังนะคะ Leg Room กับ Head Room เนี่ย ก็คือจะค่อนข้างนั่งได้สบายอยู่ นะคะ ส่วนไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ คริสตัล สวยอีกแล้วนะคะ ตัวด้านหลังของตัว Mark เนี่ยก็จะมีกล้องหลังซ่อนอยู่ด้วย ภายในเนี่ยท้ายเนี่ยคือลึกมาก ไปตัวต่อไป
จุของได้เยอะเนาะตัวเนี้ยใช่ไหมค่ะเราก็มาถึงรถตระกูล AMG นะคะ ก็คือ AMG C43 4MATIC Coupe ค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าตัวใหม่นี่เลย เป็นแบบ สองเส้นแบบนี้เลย แล้วก็มีตา AMG ตรงนี้ด้วย คือสวยมากตัวใหม่นี้นะ แล้วก็ยังให้มาพร้อมกับตัวไฟ multi-beam LED เหมือนเดิมเลยค่ะ พร้อมกับหลอดไฟ 84 ดวง คือมันส่องสว่างได้ไกลกว่า นี่ แล้วก็ปรับไปกับ คือตัวไฟตัวนี้ปรับไปพร้อมกับพวงมาลัยด้วย
ใช่ก็หรือว่าเรียกว่าโหมด Cornering Light นะคะ ส่วนแม็กนะคะก็จะเป็นลายเดียวกับตัว CLS 53 4MATIC นะคะ โฉบเฉี่ยวสปอร์ตดุดันนะคะ เป็นตัวเครื่อง 3,000 bi-turbo นะคะ ตัวนี้เป็น 4MATIC
นะคะเดี๋ยวมาดูด้านในกัน
ใช่
แต่ว่านี่มาดูตรงนี้ก่อน ตัวกระจกก็เป็น ตัวกระจก เป็นสีดำเนาะ มันจะมาขัดกับตัวรถสีขาว คือโดดเด่นมากตัวนี้
ใช่ ก็คือเขาต้องการออกแบบดีไซน์มาเพื่อที่จะให้ตัดกับสีตัวรถเพื่อให้ดูรถดูเนี่ยดูดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนภายในค่ะ ก็ จะเป็นหน้าจอนะคะ 10 นิ้ว ส่วนหน้าจอมาตรวัดเนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัว พวงมาลัยท้ายตัด สัญลักษณ์ตรา AMG ด้วยค่ะ พร้อมกับเบาะหนังทรง AMG นะคะ ที่จะตัดกับหนัง Alcantara ตรงนี้ แล้วก็จะเดินได้ด้วยสีแดง พร้อมกับมาพร้อมกับ belt สีแดงด้วยค่ะ
กระจกตัวนี้ก็ยังเป็นกระจกแบบไร้ขอบ เก็บเสียงด้วยนะ ของเบนซ์เราน่ะ ใช่ มาค่ะ ตัวต่อมา
ให้เขาเห็นท้ายสักนิดนึงก่อน
<laughs>
เพื่อความหล่อ เห็นไหมคะ จะมี diffuser เป็นท่อคู่เป็น2ท่อเนาะ2ท่อคู่สวยค่ะ ตัวถัดมา เอ๊ะ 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 ยังไง
นี่ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลย ตัว AMG GLA 43
GLC
เอ้ย
43 ค่ะ ตัวนี้ <laughs> น้องแพรวพูดเล่นอีกแล้ว <laughs> เป็นมาพร้อมกับสัญลักษณ์ AMG นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นทรง GT เลย สวยงามค่ะตัวนี้
ตัวเนี้ยก็คือให้มาพร้อมกระจังหน้าแบบออกจากศูนย์เลยนะคะ คือลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่แล้ว เป็นกระจังหน้า
ใช่
GT เลย
ใช่ เพราะลูกค้าหลายท่านค่ะ ซื้อไป พี่จะไปเปลี่ยนกระจังหน้าที่ไหนดีคะ
ใช่ แล้วก็ต่อมามาพร้อมกับลายล้อแม็กแบบ ตัดดำนิดนึง คือสวยมากตัวนี้
ใช่พร้อมกับลายคาลิปเปอร์เบรก AMG นะคะ สีเทา ตัวนี้ก็จะ
แล้วก็เป็น bi-turbo เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
คู่เหมือนเดิม
ส่วนภายในก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว C43 เมื่อกี้นี้เลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นลายคาร์บอน เป็นลาย Kevlar นะคะ ตัวคอนโซลนะคะ มาพร้อมกับตัว หุ้มพวงมาลัยจะเป็น Alcantara ซึ่งต่างกับจาก C43 เมื่อกี้นี้นะคะ จะเป็นหุ้มหนังอีกแบบ แต่ว่าเบาะก็จะให้สไตล์เดียวกันอยู่นะคะ
แต่ว่าตัวนี้มาพร้อมกับตัวหน้าจอใหม่แล้วนะคะ เป็นหน้าจอแบบ MBUX ก็คือตัวนี้สามารถสัมผัสได้ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้
ใช่ค่ะ
ใช่
มีพวก Mercedes Me Connect สั่งการด้วยเสียงผ่านตัวพวงมาลัยด้านนี้นะคะ หรือว่าสั่งด้วยเสียงอย่างเช่น Hey Siri อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะทำ
ใช่
touchpad ตัวนี้จะเป็น touchpad แบบใหม่แล้วนะคะ gen ใหม่เลย
คือไม่เกิดรอยได้ยากอะค่ะ ตัวนี้คือพัฒนามาขึ้นเยอะเลยเนาะจากตัวเก่าตัวเก่านี่คือลูกค้าต้องหาติดฟิล์มเพื่อให้แถบของเราอะไม่เป็นรอย
ใช่ ใช่
ถ้าคนที่รักรถมากๆอะเนาะ
มาชมด้านหลังกันนิดนึงค่ะ
เข้าคู่เลย
เป็นท่อคู่อีกแล้วนะคะ สวยงามค่ะ diffuser มา ไม่ต้องแต่งเลยค่ะ ไปข้างนอกแต่งนี่มาครบเซ็ตขนาดนี้ ราคากรุบๆเบาๆ ตัวถัดมาค่ะ
เป็น E 300 E AMG Plug-in Hybrid แล้วค่ะตัวนี้ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางเราเลยนะ พัฒนามาจาก E 350 E AMG เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มาในรูปแบบแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น ก็คือสามารถวิ่งได้จาก 30 ก่อนไอตัวก่อนนะคะ จะเป็น 50 กิโลแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ แบตลูกใหญ่ขึ้นวิ่งได้นานขึ้นค่ะ แต่ว่าหน้าตาก็อาจจะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ
ใช่ ลูกค้าส่วนมากโอ้มันเหมือนเดิมเลย ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เปลี่ยนแปลงค่ะคือ
แรงม้าเยอะขึ้นนะใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น
ใช่
แล้วก็การขับขี่นี่คือ smooth มากๆ ชอบมากค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ หนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะหนัง Nappa Leather ค่ะ
ใช่ เป็น Nappa ค่ะตรงนี้ คล้ายๆกับเบาะใน S-Class เลยใช่ไหมพี่เปา
ใช่ค่ะ ลำโพง Burmester แล้วก็ลายคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยค่ะ
เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังตัวนี้สามารถใช้ Hand Free Access ได้นะคะ ก็คือ สามารถเตะ ท้ายรถได้ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเนี่ยที่เขาบอกว่าแบตมันใหญ่ขึ้นคือแบตมันใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้เลย ใหญ่กว่าตัว 350 เยอะนิดขึ้นมานิดนึง แต่ว่าลูกค้าสามารถวิ่งได้นานขึ้น ก็คุ้มกว่าตัว 350 นะ
รูปหล่อใหม่ค่ะ
CLA 305 ค่ะ ตัวนี้
ที่เราเพิ่งรีวิวไปคราวที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ตัวเนี้ย มาพร้อมกับ คือลูกค้าถามมาเยอะมากเมื่อไหร่ CLA จะกลับมาเมื่อไหร่ CLA จะกลับมาเนี่ยกลับมาแล้วแต่ว่ามาในตระกูล AMG ตัวเนี้ยค่ะ ก็คือมาใน รูปแบบใหม่ แต่ว่าเปิดภายในไม่ได้แต่ว่าเคยรีวิวไปแล้วไปดูคลิปก่อนก็ได้นะคะ คือภายในมันอะก็จะเป็นแบบหน้าจอ MBUX เลย หน้าจอแบบหน้าจอ wide screen แล้วก็มีแถบแผ่นแบบสีเทา สีดำด้าน เกิดรอยได้ยาก แต่ตัวนี้มันจะมีข้อพิเศษของมันอยู่อย่างหนึ่งคือ เราสามารถสั่งสีอะไรได้พี่เปา ทั้งหมด3สีอะ
อ๋อจะมี ล่าสุดนะคะอย่างที่โชว์รูมเราก็จะมีสีเหลืองเข้ามา
ใช่ เป็น
นะคะเป็นสี
Sun Yellow
Sun Yellow ค่ะแล้วก็จะมีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
Denim Blue นะคะ
แล้วก็มีอีกสีหนึ่งเลย
Jupiter Red ป่ะ
จะเป็นส
อ๋อ
ี
Digital White
Digital White ใช่ค่ะ
ใช่จะเป็นสีขาวค่ะแต่จะขาวเป็นคนละโทนแบบนี้เนาะ
จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าขาวมุกหรือเปล่าแพลไม่แน่ใจนะ ตัวเนี้ยค่ะ อันนี้คือลูกรักสุดหล่อของเรา
เนื้อหอมมากค่ะ
ใช่ ตัวนี้มาถึงตัว GLC 220D AMG นะคะ ตัวนี้ก็จะมี เป็นกระจังหน้า Diamond Grille เลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Multi Beam LED นะคะ
เป็นแบบใหม่แล้วไฟหน้าจะเหมือนคล้ายๆกับทรง CLS หรือว่า ทรง A-Class เนาะ
ใช่ค่ะ
เฉี่ยวๆนิดๆ
แล้วก็มาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่เดี๋ยวเราเปิดชุบ ตัวภายในตัวนี้จะเป็น หน้าจอแบบ MBUX แล้ว ก็คือสามารถสั่งการด้วย H Mercedes ได้
Trackpad ก็จะเป็น trackpad แบบใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายใน
ภายในค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เดี๋ยวพอลองเปิดด้านหลังได้ไหม สามารถนั่งได้หลายคนเลยนะคันนี้เก็บของได้เยอะด้วย
จุได้เยอะจริงๆค่ะคันนี้
ใช่
แล้วก็ยังมามีที่กั้นสัมภาระให้ลูกค้า ด้วยนะคะตัวนี้
เป็น ปิดฝาปิดท้ายแบบอัตโนมัตินะคะตรงนี้
คันนี้ยังมีการแต่งเล็กๆน้อยๆเนาะคล้ายๆแบบอารมณ์แบบ diffuser ของตัวพวก C43 หรือว่า GLC 43 อยู่ ให้ความสปอร์ตดุดันขึ้นมา ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะดู สูงวัยเกินไปนะคะ เชเด ตอนนี้เราอยู่ที่ G
GLC 300e Plug-in Hybrid ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
เชเด
ตัวนี้เป็นตัว AMG เนาะ ตัวท็อปของเรา
ลายล้อแม็กเหมือน GLC 43 เลยค่ะ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นมาพร้อมกับ EQ Power นะคะ ก็คือจะเป็นรถ Plug-in Hybrid ค่ะ ที่เน้นรถประหยัดพลังงาน แล้วก็มาพร้อมกับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ปึ๊บ มาถึงด้านหลังของเราเลยนะคะ ตัวเนี้ยที่เก็บสัมภาระก็คือจะ
ลดน้อยลงนิดเดียวเองเห็นไหมคะ
ลด ใช่ นิดเดียวคือนี่ดูแค่แบบประมาณ2นิ้ว2นิ้วของแพลว 2-3 นิ้วเนี่ย
ซ่อนแบตเตอรี่ได้ดี ใครว่ากลัว
ดีมาก
GLC แล้วแบบเอ้ยจะมีแบตเตอรี่ลูกใหญ่เกะกะไหมจะทุกสัมภาระได้ไม่เยอะเท่าเหมือนเดิมไหมกระเป๋า 3-4 ใบจะได้ไหม ตอบโจทย์แล้วค่ะ
ใช
ตอน่นี้ ปิดได้เลย
ก็เป็นฝาท้ายอัตโนมัติแบบเดิมเลยนะคะ
ชดึง
ส่วนตัวนี้ก็จะวิ่งไฟฟ้าได้สำหรับใครนะ ที่ชอบแบบใช้รถต่างจังหวัดตัวเนี้ย เหมาะสมเลยก็คือใช้ไฟฟ้าวิ่งต่างจังหวัดได้สบายเลย ประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่ค่ะ
เป็น 4MATIC ด้วยนะตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อ
แต่ภายในก็ยัง เหมือนเดิมอยู่คงเดิมอยู่นะคะ ต่างแค่ตัวเป็นเครื่อง Plug-in Hybrid วิ่งได้ยาวนานขึ้น แล้วก็แรงม้าเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้สังเกตตัวนี้ของรถเป้ AMG นะคะ ตัวนี้ค่ะมาในกระจังหน้าแบบ
Diamond Grille ค่ะตัวนี้แล้วก็จะเป็น ตัว Max นะคะที่เป็นแบบลาย AMG
ใช่ สลับดำนิดนึง ส่วนมากลาย AMG เขาจะมีแบบตัดดำนิดนึงเนาะเพื่อให้มันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นสีดำเบาะแดงเนาะ
แต่ตัวเนี้ย ใช่
สุดหล่ออีกคันหนึ่งค่ะ
ตัวนี้จะคล้ายๆกับ C43 นะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะเซฟกว่าเยอะเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าจะต่างกันพวกดีไซน์การออกแบบเนาะพวกเหมือนพวกชุดแต่งของ AMG อะค่ะจะต่างกันนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นตัวพวงมาลัยเนี่ยท้าย
ใช่ ตัวพวงมาลัยก็ไม่เหมือน
ใช่ค่ะท้ายตัดก็จะไม่ได้มีสัญลักษณ์ AMG แล้ว นะคะดูง่ายๆแล้วก็การหุ้มหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคนละแบบส่วนตรงคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นแบบลายไม้ด้านนะคะสีด้าน ยังเป็นคอนตัว touchpad แล้วก็คอนโทรลแบบเดิม
แต่ว่าในตัว C 200 Coupe อะค่ะ เราจะมีสีเบาะให้ลูกค้าได้เลือก ถ้าเป็นสีขาวหรือสีดำอะจะมีให้เลือกเป็นเบาะแดง
อืม
ด้วย อันนี้ลูกค้าต้องลองถามดีๆ ว่าแบบอยากได้สีไหนอะไรยังไงเนาะ
ค่ะ
นี่
ได้
แล้วก็กระจกก็เป็นเหมือนกันเลย เป็นเหมือนกับพวก CLS 53 พวก CLS 300D ก็คือเป็นกระจกแบบไร้ขอบนี่
สไตล์คูเป้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือนั่งได้สี่ที่นั่งเหมือนกันนั่นแหละ
เปิดไม่ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้ว PraewpraewTalking นะคะ ถ้าใครลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วยังชมไม่จุใจ หรือว่าอยากแบบว่าเข้ามาทดลองขับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถทุกคันในโชว์รูมเราเนาะ ก็สามารถทักเพจ Facebook PraewpraewTalking แล้วก็ หรืออาจจะคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแพลจะลงไว้ด้านล่างนี้เลย
ใช่ค่ะก็ฝากไลค์ฝากติดตามแล้วพวกเราสองคนด้วยนะคะทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ค่ะ PraewpraewTalking นะคะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยบ๊ายบาย